รวยแน่ถ้าเชื่อผมปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือนเจ็ดล้านกว่าแล้วก็อาจจะมากกว่าด้วย ผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือนเจ็ดแสนกว่า แล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งกำลังตามมา สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับคำว่า passive income มันต่างกันยังไง passive income ก็คือคนที่กินเงินเดือน คนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับขายตรงมันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะยกเว้นข้าราชการหรือทำงานบริษัทหรือทำงานองค์กรเพราะฉะนั้นเกษียณอายุหกสิบก็จะมีเงินเดือนนะเดือนสุดท้าย จะจ่ายจนกระทั่งเสียชีวิตการที่จะจ่ายเงินบำนาญเนี่ย มันจบตรงเสียชีวิตใช่ไหม แต่ของเราเนี่ยที่เป็นศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยเราจะจ่ายคุณตั้งแต่บาทแรกที่คุณเข้ามาถ้ามีผลงานมีลูกทีม เราจะจ่ายคุณนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตคุณระบุแล้วคุณจะจ่ายใคร หลานคุณลูกคุณคนไหนคุณระบุเราก็จะตามไปจ่ายคุณตามที่คุณสั่ง โดยที่ไม่มีข้อแม้ประกันรถยนต์พรบเป็นกฎหมายบังคับทุกคนต้องซื้อแล้วแล้วหลายๆคนก็ซื้อไปเป็นหนึ่งไปสองไปสาม ผมเปรียบว่ามีลูกค้าหนึ่งรายต้องซื้อพรบและซื้อเป็นหนึ่งด้วยต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่น ปกติเขาจะจ่ายอยู่สองหมื่นแล้ว ถ้ามาเจอผม ผมชวนให้เป็นสมาชิกศรีกรุง แล้วคุณจ่ายจากสองหมื่นเหลือหมื่นเจ็ด ผมเชื่อเขาทำแน่ในเมื่อเขาซื้อราคาถูกอยู่แล้วแล้วเขาก็ยังมีได้ได้ได้ด้วย เขาบอกต่อเพราะเขาต้องการให้เพื่อนเขาหรือญาติเขาเนี่ยซื้อประกันในราคาถูกเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เขาบอกต่อมันจะเกิดเม็ดเงินเราเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นจะจ่ายเขาประกันรถยนต์เรายกพรบกับภาคต่อใจมันดีตรงนี้ว่า เราขายปีนี้ปีหน้าเขาต่ออายุเราก็ได้ได้ได้ เราก็จะได้ได้ได้ต่อต่อไปด้วยเราเรียกว่า passive income เพราะตัวนี้ได้ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะแต่ละปีแต่ปีมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลายหลายครั้งคุณจะทำแค่สามปีคุณมีรายได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนละรายได้ตรงนี้ คุณหยุดเมื่อไหร่ลูกทีมไม่หยุด มันก็จะทำรายได้ก็จะหยุดอยู่กับคุณละการเข้า เอ็ม จี เอ็ม เนี่ย คุณมาเรียนรู้ ขายเพื่อเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องสร้างทีมงานคุณเอาความรู้ที่เรามีให้คุณไปสอนต่อพอเขาเขารู้เขาก็ไปบอกต่อ ทุกๆคนบอกต่อแล้วมีมีเบี้ยประกันเข้ามา คุณจะมีลูกทีมหนึ่งคนร้อยคนพันคนไม่จำกัดเลย หลายๆคนนะ มีรายได้ให้คุณตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีที่ผ่านมาเรามีเบี้ยประกันภัย สามพันแปดร้อย ล้านถ้าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องว่าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สามสิบแปดล้านเลยตัวนี้ก็จะตามไปจ่ายคุณปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีเบี้ยประกันภัยถ้าปีนี้ผ่านไป สามพันแปดร้อย ล้าน ผมเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้เดือนเจ็ดล้านกว่าใช่ไหมล่ะมันก็จะตามผมไปจ่ายจนกระทั่ง จบชีวิตผม แล้วคุณคิดว่าปีนี้ ผมจบที่ สามพัน สามพันแปดร้อย ล้านเหรอ ปีหน้าเกิดต่ออายุมันกลายเป็น สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่ามันจะโตไม่มีขีดจำกัดเลย มันก่อนผมเสียชีวิต ผมก็ไปบอกว่าเออผมมีมรดกตรงนี้นะเดือนเจ็ดล้านกว่าสิบล้านกว่าในอนาคตต่อไป ผมจะมอบให้ลูกผม ชื่ออะไรหลานผมชื่ออะไร ก็จะตามไปจ่ายโดยไม่จักจบ นี่คือ passive income ของ เอ็ม จี เอ็ม ที่มันสวยหรูไม่มีใครมีครับ ผมมองมาหลาย ๆ ที่แล้ว ระบบ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยนะเหนือกว่าทุกที่ ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไม่มีเงินบำนาญหรือเงินตอบแทนเนี่ย มันจบแค่ชีวิตเรา แต่ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุจบละ เราจะรับบำนาญมาแค่ครึ่งปี แล้วเกิดเหตุเสียชีวิตจบละ แต่ของเราไม่ใช่ คุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ เราตามไปจ่ายคืนลูกลูกหลาน นี่คือผลตอบแทนที่ไม่เหมือนกัน เราจ่ายคุณตลอดชาติเอ่อระบบเครือข่ายทั่วไป หรือระบบเงินบำนาญทั่วไป มันจบในชีวิตคุณก็จบครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ